เช้านี้เราก็มาอยู่กันที่ ดิ ออร่า นะครับบรรยากาศยามเช้าช่วง8โมงเช้าครับและนี่ผมก็อยู่กับพี่ตั้มนะครับพี่ตั้มก็เป็นเจ้าของโฮมสเตย์นะครับเป็นไงบ้างครับพี่ตั้มคือไอเดียคอนเซปต์ที่พี่ มาทำโฮมสเตย์ที่ตรงเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์ของเราก็คือ เราอยากให้ ครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆที่มี กลุ่มสัก 4 คนถึง 7 คนเนี่ย
เออ
ได้มีพื้นที่ ที่ ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ เรียกว่า มาเนี่ยเราให้พื้นที่ใช้พื้นที่ได้เต็มที่เลย จะ ปิ้งย่างจะร้องเพลง
อืม คือทำกิจกรรม
กิจกรรมอื่น
ร้องเพลงได้เต็มที่เลยมีโซนอะไรบ้างครับข้างในที่พักซ้ายมือ
ๆลานกิจกรรมเลยครับ
นี่อันนี้เป็นลานกิจกรรม
ใช่ ก็สามารถมาตั้งแคมป์หรือว่า ตั้ง
เข้ามาข้างในกันก่อน
โต๊ะเก้าอี้ชุดปิ้งย่างที่นี่ร้องเพลงได้นะครับ
ก็คือเรามีปลั๊กไฟเตรียมเรียบร้อย
เรามีให้ครับมีบริการเรียบร้อย
ก็คือคุณจะขนตู้ลำโพงหรือว่าเมื่อคืนเนี่ยเรามาฉายโปรเจคเตอร์กันตรงเนี้ย หรือว่าคุณจะใช้ปิ้งย่างแบบไฟฟ้านะเราก็มีบริการ
ใช่
ปลั๊กไฟเสียบตรงนี้นะครับแล้วก็ลากสายไปตรงเนี้ยได้
ใช่
แล้วก็มีโต๊ะมีเก้าอี้พร้อม
มีพร้อมครับ
มีพร้อมนั่ง แต่เมื่อคืนเนี่ยผมมาเนี่ยบรรยากาศไฟตรงเนี้ยเขาติดไฟนี่สวยมากๆเลยนะครับ ต้นไม้นี่พี่แบบตกแต่งยังไงครับการตกแต่ง
ตกแต่งเราจะเลือกต้นไม้ที่เข้ากับธีมสวนอังกฤษนะครับก็จะมีหลักๆเลยเช่นต้นหลิว
อันนี้คือหลิวใช่ไหมพี่อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ยหลิว
ตัวนี้ หลิวมีทั้งต้นใหม่และต้นเก่านะ
อ๋อ
ต้นแบบอายุเยอะๆหน้าไม้เยอะๆนี่ก็ น่าจะหลายปีอยู่แต่พวกต้นเล็กๆเนี่ยเพิ่งมาลง
อ๋อต้นเล็กๆเพิ่งมาลง
ใช่ อนาคตเราจะให้ต้นไม้ล้อมเลย แล้วข้างในมันจะเป็นส่วนตัวข้างนอกมองไม่เห็นอันนี้คือสิ่งที่ต้องการ
อ่า ก็คือล้อมไปกับรั้วเราจะเห็นได้ว่าข้างๆรั้วเนี่ยก็พี่ตั้มก็ลงต้นไม้
ใช่
ไปค่อนข้างเยอะมากๆครับก็เดี๋ยวรอให้เขาโต อันนี้หลิวลู่ลมนอกจากหลิวลู่ลมแล้วพี่มีต้นอะไรตรงนี้อันนี้ต้นอะไรนะครับ
ต้นนี้จะเป็นไทรเกาหลี
มีไทรเกาหลีด้วย
นะครับ ก็ข้างบนไทรเกาหลีข้างล่างก็ไทรเกาหลีตัวเล็ก นะครับ
อืม แต่คือพอไทรเกาหลีเนี่ยเขาเป็นไม้พุ่มใช่ไหมพี่ถูกไหม
ใช่
เวลาที่ เขาโตเนี่ยมันก็จะ เป็นร่มเงา นะเราก็มาปิกนิกตรงนี้แล้วก็ได้ร่มเงาเพื่อนๆที่เดินทางมาด้วยรถส่วนตัวพี่ตั้มตรงเนี้ยเราสามารถ
ใช่ใช้ร่มเงาได้
จอดรถได้กี่คันนะครับ
จอดได้5คันเลย นะครับ
อ่า
มากที่สุดเต็มที่5คันหรือบางคนก็เอารถไฟฟ้ามา
เออ
จอดตรงนี้แล้วก็ต่อแคมป์ที่ท้ายรถเปิดแอร์นอน ตั้งแคมป์ร่วมกับเพื่อนๆที่เข้ามาพักก็ได้ที่นี่เราอนุญาต
อ๋อ ก็คือตรงนี้มันเป็นลานโล่งอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเราก็เอารถไอเขาเรียกอะไรรถ EV สิแล้วสมัยนี้มันมีรถ
EV
EV กันเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็มานั่งมาจอดตรงนี้แล้วก็ตั้งแคมปิ้งโอ้แต่โดยปกติแล้วเรารองรับผมว่านี่มันจอดได้
ใช่
6 คันยังได้นะถ้าเราจอดดีๆนะ
6คันได้ครับ 5คันเหลือๆ
เออ6 คันได้ นี่ก็เป็นลานโล่งแต่ถ้าสมมุติผมเอามาแค่สองสามคัน
อือฮึ
ก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นพื้นที่ลานโล่งได้อีกทำกิจกรรมได้
ต้อง ใช่ครับก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ
โอ้นี่พื้นที่ทางเข้าดีมากๆนะครับแล้วตรงนี้ก็คือ ทางเข้าเป็นซุ้มยังไงครับพี่ตรงนี้คอนเซปต์ยังไงเอ่ย
คอนเซปต์คือสวนอังกฤษเลยเราจะเห็นว่ามี สวนหอมนะครับ
อืม
แล้วก็มีนีออนแล้วก็มีซุ้มโค้ง เป็นสไตล์ที่เรา โดยส่วนตัวชอบ เราชอบแบบนี้เราก็ implement สร้างขึ้นมาแบบนี้ นะครับตัวนี้ประกอบเองทั้งหมดนะ ทำมือ
โอ้ย ทำมือ
ซื้อมาสั่งมาทำมือ
นอกจากจะเป็นเจ้าของโฮมสเตย์แล้วก็เป็นช่างด้วย <laughs> เป็นช่างด้วย
เป็นช่างด้วยทำเองด้วยนะครับ
ก็เป็นสวนสไตล์อังกฤษที่แบบเขาเรียกเป็นโทนสีขาวใช่ไหมพี่เรียบง่ายนะ
ใช่ จะเป็นขาว
อ่ะเชิญเลยครับพี่เข้าไปดูข้างในตรงนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์ใช่ไหมพี่ตั้ม
ใช่ครับ
เดินผ่านต้องกลางคืน
ไฟเป็นโซลาร์เซลล์เซนเซอร์
กลางคืนเป็นเซ็นเซอร์ ก็ตรงนี้จะเป็นสวนอังกฤษ อันนี้พี่ทำเองเหมือนกันถูกไหม
ใช่
อันนี้เป็นสวนอังกฤษ
ใช่แล้วครับตัวกระถางตัวนี้ก็สร้างขึ้นมาเองนะครับ มีการปรับระดับ วางอิฐ
วางอิฐ
ขุดเติมดินลงต้นไม้ทำเองหมดเลย
นี่ถ้าเพื่อนๆไปดูที่เพจนะที่ออร่าปราณบุรีเนี่ยเราจะเห็นภาพพี่ตั้มเนี่ยแก ก่ออิฐทีละชั้นทีละขั้นนะครับแล้วก็ ผสมเขาเรียกปุ๋ยป่ะผสมดิน
ผสมดิน
ผสมดินแล้วก็ทำการปลูก แต่ตรงเนี้ยเขามีประดับไฟกลางคืนเนี่ยสวยมากๆอันนี้คือต้นอะไรนะพี่
เราถ้าที่รู้จักก็คือเราเรียกแปรงล้างขวดสังเกตตัวดอกมัน จะเหมือนตัว ที่ล้างขวดนมหรือขวด
เออ
เล็กๆเป็นแปรงอ่ะ มันจะพุ่งออกมาจากตัวกิ่ง Silver Button ไม้ยอดนิยม
อ่า
มีใบอย่างเดียวแต่ใบมันสีน้ำเงินสีเงินจะสวยนะครับ
สีเงิน
แล้วก็มีนีออนนะครับ
นีออนคือต้น
ต้นใบเขียวๆเล็กๆนี้
นี่อ๋อนี่คือต้นนีออน
นี่คือ ใช่นีออน
นีออน
อันนี้มันยังเล็กอยู่แต่พอ ถ้ามันได้เป็นพุ่มใหญ่ๆเราจะเริ่มตัดทรง
แล้วตรงนี้ก็เป็นบ้านพัก
ใช่
นี่เมื่อสักครู่ผมมายืนจิบกาแฟตรงนี้แล้วก็มาดูวิวสวนไปด้วยนะครับ นะ สวยงาม ถัดมาอันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่นะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคอนเซ็ปต์ของบ้านหลังเล็กตรงนี้ครับ
หลังเล็กคือในกรณีที่บ้านหลังใหญ่เนี่ยผู้เข้าพักเราเต็ม5คน
ครับ
หลังเล็กจะสามารถเสริมได้อีก2ท่าน
หลังเล็กแล้วก็หลังใหญ่เมื่อกี้หลังใหญ่ที่เราไปพักกันจริงๆแล้วเขามีอยู่ประมาณ3เตียงด้วยกันนะ 3เตียงใหญ่ๆ
ใช่ 3 เตียง
ก็นอนแบบ 4 คน 6 คนสบายเลยนะครับ ที่บ้านหลังใหญ่นะ อันนี้เป็น บ้านหลังเล็กนะครับ
การจองเราจองได้ 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่
เออ
1 คือจองผ่านเว็บไซต์
อ่าฮะ
www.theaurapanburi.com นะครับ ก็ จองสามารถสมัครเข้ามาได้ก่อน จองเข้ามาได้ก่อน ยังไม่ต้องชำระเงิน
อืม ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวมาชำระที่หน้างานที่ 2 คือผ่าน Line Official @theaurapanburi ช่วงเวลาเช็คอินเช็คอินประมาณบ่าย 3 โมงนะครับเช็คเอาท์เที่ยง
ครับ อ่า
นะครับ
ที่พักตรงนี้ครับดิออร่าปราณบุรีเนี่ยเขาอยู่ใกล้กับอะไรบ้างครับพี่
วนอุทยานปราณบุรี
อ่า
ใช้เวลาประมาณขับรถ 10 นาที
ครับ
อ้อมภูเขาไปนิดเดียวปากน้ำปราณ ในจุดที่เป็นสตรีทฟู้ดริมทะเลก็ประมาณ
อืม
10 นาที เขากะโหลกก็ประมาณ 15 นาที
ครับ
นะครับหรือจะไปเที่ยวหัวหินก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีก็ขับเข้าถึงตัวเมืองหัวหินได้แล้ว
โอ้แสดงว่าตรงเนี้ยก็คือเป็นจุดศูนย์กลางที่เราสามารถเดินทางไปเที่ยวตรงไหนก็ได้ในเขตของปราณบุรีหรือว่าหัวหิน
ถูกต้อง
นะเดินทางได้สบาย
เดินทางด้วยสะดวกครับ
แล้วก็ใกล้ทะเลด้วย
แล้วรอบๆก็มีคาเฟ่ดังๆมากมาย
อ่า
ถ้าสำหรับใครที่เป็นสายคาเฟ่หรืออยากลอง กาแฟอาหารขนมรสชาติใหม่ๆหรือว่าร้านยอดนิยม
ครับ แล้วก็เส้นข้างหน้าเนี่ยผมเห็นเช้าๆเนี่ยเขามีแก๊งปั่นจักรยานนะ
กลุ่มที่ปั่นจักรยานมาจากหัวหินเลยแล้วเขาก็จะปั่นจักรยานเส้นในมาปากน้ำปราณ
โอ้ อ่าฮะ
แล้วก็ย้อนเส้น ด้านหน้าที่พักเนี่ย
อืม
กลับไปที่หัวหิน
คือถ้าปั่นจักรยานเนี่ยแสดงว่าตรงเนี้ยมันใกล้มากๆนะ ก็คือโซนปั่นจักรยานเขาใกล้กับหัวหินมากๆตรงนี้ก็คือเป็นสวนสับปะรดที่อยู่ข้างๆโฮมสเตย์ที่พักปกติแล้วสวนสับปะรดตรงเนี้ยพี่ให้
ใช่ ใช่
คนที่เข้าพักเนี่ยเขาเดินมาชมบรรยากาศตอนเช้าตรงนี้ไหมฮะ
เดินชมได้ครับ
เออ
และถ้าเกิดเป็นช่วงที่เราเก็บเกี่ยวก็สามารถ มาสัมผัสประสบการณ์ได้
เออ
มาดูกันสับปะรดเขาเก็บเกี่ยวกันยังไง
ครับ
เผลอๆอาจจะได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย
โอ้คือถ้าคือสับปะรดโดยปกติเนี่ยเขาก็จะปลูกแล้วก็ใช้เวลาประมาณ4 เดือน
ต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีบางช่วงเวลา ที่ทางที่พักเนี่ยโฮมสเตย์เนี่ยดิออร่าเนี่ยเขาเปิด ให้กับผู้เข้าพักเนี่ย มาสัมผัสบรรยากาศการเขาเรียกอะไรตัด
ใช่ตัดสับปะรด
สับปะรดตัดสับปะรดแล้วก็ สามารถที่จะเอาไป รับประทาน อันนี้คือเราให้ฟรีหรือขายพี่
ให้ฟรีเลย
ให้ฟรี
เพราะว่าข้างๆเนี่ยคือ สับปะรดของเราเอง
เออ
เราบริการลูกค้าได้
อ่ะฮะ
ไม่มีต้นทุนอะไร
โอ้ให้ฟรีนะครับแล้วผมเอากลับบ้านได้ไหมสมมติเฮ้ยผมเอารถกระบะมาเลยนะ
ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> จะมาคน
<laughs> เอาไปแต่พอทาน นะ
<laughs> เอาไปแต่พอทานนี่สับปะรด จากสวนเลย อันนี้คือสับปะรดพันธุ์อะไรพี่ตั้ม
ปัตตาเวียครับตัวนี้
อ่า
ทานเมื่อ ผลสุกเท่านั้นถ้ายังไม่สุกเราจะส่งโรงงาน
โอ้
สำหรับทำสับปะรดกระป๋อง
นี่ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นที่พักเรานะครับ ตรงนี้ ดิออร่าก็อยู่ข้างๆเลย อยู่ข้างๆเอ้ยผมไปเจอสับปะรดมินิมาเนี่ยดูดิลูกจิ๋วนิดเดียวนะครับ แล้วก็สวยมากๆเลย อันนี้คือสับปะรดอะไรพี่
มันคือสับปะรดที่ตัวดอกอ่ะมันยังไม่ได้ผสมดังนั้นมันก็เลยไม่เป็นผล มันก็เลยเป็นแค่ใบแห้งๆใช่ครับ
อันนี้คือดอกมันเหรอพี่ อ๋ออันนี้คือดอกเขา
พอดอกเนี่ยมันจะกลายเป็นพอมันผสมมันจะกลายเป็นตา แล้วตัวตามารวมกันเป็นผลกลมๆอันนี้คือไม่สมบูรณ์จากการไม่ได้ผสม
โอ้ คือถ้าสมบูรณ์ไอ้ตรงเนี้ยมันจะใหญ่ใหญ่ค่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆนะเกิดจากตา
เป็นผลเลย ใช่
นี่แล้วก็ค่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับเอ้ยสวยดี
ถ้าเกิดเป็นดอกสมบูรณ์ก็จะมีสีม่วงๆแหลมๆสวยเหมือนกัน
นี่